ปฏิสันถาร
นั่นคือปอใช่ปะอยากเป็นพยาบาลใช่ปะแต่เสียงมันสั่นเพราะว่าอะไรปะ
Production ระดับล้าน
คิว ครับ
ก็รับอ่ะรับได้ปะล่ะระวังมันตีมือนะ
ได้
นะโอเคนะ
ไม่เห็นนะครับ
หยุดจ้ะ หยุดจ้ะ
เพราะอะไร
เอาแบบ
ท่าน
หยุดจ้ะ
ภูมิกับภูมิกับ
เอา inner เอา inner จ้ะ
นี่
น้ำเสียงไปแล้วแต่มันอ่อนไปไม่ได้ หยุดจ้ะหยุดจ้ะ
ทำไม่เก่ง
3 2 1มา
หยุดจ้ะ
ครับ หยุดใช่หยุดโอเคพร้อมครับ3 2 1มา
หยุดจ้ะ หยุดจ้ะ
5 4 3
น้องๆจะต้องอยู่ในพื้นที่กลุ่มโครงการจังหวัดสมุทรปราการและกลุ่มโครงการศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก5จังหวัดได้แก่ นครปฐม นนทบุรี สุพรรณบุรี สมุทรสาคร และราชบุรีค่ะ
ครับ
คะแนนรวมจากวิชาสามัญได้แก่วิชา ภาษาไทย สังคมศึกษา คณิตศาสตร์1ภาษาอังกฤษ ฟิสิกส์ เคมี และชีววิทยา มากกว่าหรือเท่ากับ220 ขอโทษค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้กำกับ
ว่าไงคะ
เอาเปลี่ยนชุดแล้วเหรอคุณพยาบาล
เอานี้ออกไหมตัวนั้น
เอาออกตัวนั้น
เราจะถ่ายตรงไหน
ฮะ
ถ่ายตรงนั้นใช่ปะ
ใช่เอาตรงนั้น สวัสดีครับคุณพรมครับครับ นี่อาจารย์
อันนี้
Behind the scene 14 ครั้ง ช่วยงานอย่างนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายกัน4ช็อตนะคะ พอจบช็อตแรก
จะให้ทุกคนอะเปลี่ยนที่กัน เพราะว่าจะให้ดูว่าเหมือนแบบเราเปลี่ยนสนามสอบอะเข้าใจใช่ไหมคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณค่ะ ขอแม่หน่อยดิ
โอเค record ครับ
5 4 3
รอบแรก Portfolio รับจำนวน 30 คน เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 25 ธันวาคม 2563 คุณสมบัติ นักเรียนม .6 ต้องจบจากแผนการเรียนวิทย์คณิต และมีเกรดเฉลี่ยสะสมมากกว่าหรือเท่ากับ 3.00 เกณฑ์การคัดเลือก ผลความรู้ภาษาอังกฤษมากกว่าหรือเท่ากับร้อยละ 50 แฟ้มสะสมผลงานมากกว่าหรือเท่ากับร้อยละ 50 ผลความรู้ของภาษาอังกฤษและแฟ้มสะสมผลงานมากกว่าหรือเท่ากับร้อยละ 80 จึงมีสิทธิสอบสัมภาษณ์ค่ะ
ขอบคุณนะบีมนะบีมนะ
เคมี และชีววิทยาต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 250 คะแนน คะแนนรวมจากวิชาสามัญแต่ละวิชาต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 20 คะแนน แต่วิชาภาษาอังกฤษจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 30 คะแนน คะแนน PAT 2มากกว่าหรือเท่ากับ 75 คะแนนค่ะ เอาให้กูจำได้ไปก่อน
นะครับ ฟังเพลงเราจากขอสมองมาแล้วตอนเนี้ย
เขินนะเนี่ย
ชาวเวิร์ชาวเวิร์ไปชาวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อีบอกว่าอยากท
เหมือนลูกน้อยกันทุกคน อีนี่คือรายได้สวยสวย
Butterfly มารายงานตัว Butterfly Butterfly มารายงานตัวนี่ Butterfly Butterfly มารายงานตัว Butterfly Butterfly มารายงานตัวนี่ Butterfly
คม 2564 คุณสมบัติ น้องๆม.6 จะต้องจบจากแผนการเรียนวิทย์คณิต เกรดเฉลี่ยสะสมมากกว่าหรือเท่ากับ 2.75 เกณฑ์การตัดสิน GPA ตามสาระการเรียนรู้ได้แก่วิชาชีววิทยา เคมี ภาษาอังกฤษ และคณิตศาสตร์ต้องมากกว่าหรือ
มึง
ภูมิกับ
เท่ากับ 2.75 คะแนนรวม
ลืมฉากประตู แต่ว่าเป็นประตูเปิดธรรมดา
7 วิชาสามัญ
ไม่มีอะไร
ประตูเปิดเข้าใช่ปะ
คะแนนรวม 7 วิชาสามัญได้แก่วิชา
เออเดินเข้ามาโผล่
สังคมศึกษาภาษาไทยภาษาอังกฤษ
โผล่รอบโควตาแต่ว่า
คณิตศาสตร์ 1 ฟิสิกส์เคมีและชีววิทยา
ก็ไม่เป็นไรหรอกตัดทิ้งเลย เนาะ จะได้จบ